ยอดมะม่วงหงิกงอมีสาเหตุมาจากอะไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตัวเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็หลังจากที่ ฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาสวนได้เลยเพราะว่ามันตกทั้งวันทั้งคืนนะครับอย่างที่สวนเนี่ยตกติดต่อกัน พูดง่ายๆเลยคือยาวนะครับ3 วัน 2 คืนอย่างก็ไปเที่ยวเลยนะครับไม่มีโอกาสที่จะเดินเข้าสวนได้เลยน้ำนี่ท่วม แต่ว่าสวนของเราเองไม่ได้เป็นท่วมขังนะครับจะเป็นสวนที่แบบว่า มีแนวราบ ที่ให้น้ำเนี่ยไหลบ่าออกไปได้นะครับก็จะท่วมขังอยู่ประมาณสัก1 วันแล้วก็ระบายไปยังจุดรวมน้ำจุดอื่นนะครับ พอหลังจากพายุฝนหมดนะครับแล้วก็พอมีแสงบ้างนะครับเราก็เข้ามาสำรวจที่สวนเรานะครับก็เลยเจอ ความเสียหายที่เกิดกับยอดมะม่วงแล้วก็ตรงกับสมาชิกที่ส่งมาให้ผมดูเหมือนกันว่ายอดมะม่วงเขาเนี่ยเกิดเหมือนกันเลยแล้วก็กรณีน่าจะเหมือนกันนะครับที่ ฝนมาแล้วนะครับแล้วก็ช่วงที่เขาแทงยอดใหม่มาพอดีแล้วไม่ได้เข้ามาดูแลเนี่ย ยอดก็จะเป็นเหมือนในวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ ยอดแบบนี้นะครับจะต่างกันกับด้วงกลีบใบที่มาเข้าทำลายนะครับเพราะว่า ด้วงกลีบใบเองนะครับ จะมาทำลายใบอ่อนโดยการกรีดใบนะครับกรีดใบ แล้วจะไข่ไว้ที่ใบนะครับ เมื่อ ไข่ไว้แล้วที่ใบเนี่ย ใบมะม่วงนะครับที่ถูกกรีดเนี่ยจะร่วงหล่นลงไปในดิน ไข่ที่อยู่กับใบนะครับจะตกลงไปอยู่ที่ดินนะครับแล้วก็เกิดการฟักตัว แล้วก็จะกลับมาเป็นด้วงกลีบใบ อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นคือต่างกันกับ แมลงพวกนี้ที่ มันมาดูดกินน้ำเลี้ยงของ ยอดมะม่วงอ่อนของเรานะครับแล้วก็ยังนำพาเชื้อรานะครับ ที่เป็นแอนแทรคโนสนะครับที่เราเรียกว่าแอนแทรคโนสลงใบนะครับ มันก็มาฝากเชื้อราไว้ด้วย ทำให้ยอดมะม่วงเราเนี่ยเกิดความเสียหายแทนที่มะม่วงของเราเนี่ยจะแตกยอดเป็นฉัตรใหม่นะครับที่เจริญเติบโตขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับแต่มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับ มันถูกแมลงพวกนี้มาเข้าทำลายทำให้ใบเกิดการหงิกงอนะครับมีจุดๆสีดำแล้วก็แห้งเป็นจุดสีน้ำตาลตามมานะครับแล้วยอดพวกนี้จะเสียหายนะครับ มันจะร่วง ออกไปนะครับยอดมะม่วงชุดนี้จะไม่เหลือเลยจะเหลือแต่เป็นตอโดโดขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นเหลือแค่ยอดที่จะรอแตกฉัตรใหม่นะครับ ดังนั้นฉัตรนี้เราจะ ไม่สามารถที่จะป้องกันได้แล้วนะครับ เราต้องรอฉัตรใหม่ที่จะแทงยอดอ่อนออกมา โดยในการป้องกันแมลงพวกนี้ง่ายมากนะครับสารที่เราใช้กันอยู่ประจำไม่ว่าจะเป็น อะมิดาคอพิดนะครับ อะซีทามิพิดนะครับสามารถพ่นได้นะครับแล้วก็สารอะบาเมกตินไซเปอร์เมตตินคาร์บาริล85ป้องกันได้หมดครับคือแมลงปากกัดปากดูดพวกนี้เวลาเข้าทำลายยอดมะม่วงเนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะมากัดกินและปล่อยเชื้อรา ลงที่ยอดมะม่วงเราได้นะครับเชื้อราเนี่ยเป็นปลายเหตุนะครับต้นเหตุคือแมลงปากดูดที่เข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงที่บริเวณยอด อ่อนของมะม่วงนะครับ แล้วมันทิ้งเชื้อราไว้ก็จะเห็นตามตัวอย่างในวิดีโอเลยแล้วลักษณะยอดอ่อนที่เราควรจะต้องมาพ่นสารจะเป็นยอดอ่อนช่วงไหนก็จะเป็นยอดอ่อนตามวิดีโอนะครับคือเมื่อเราเห็นมะม่วงของเราเนี่ยแทงยอดอ่อนเป็นฉัตรที่เป็นใบสมบูรณ์แบออกมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ให้ทำการ พ่นสารตามที่ผมบอกก็คือสารอะบาเมกตินก็ได้เซฟวิน85ก็ได้ อาซีทามิพิดก็ได้อะมิดาคลอพิดก็ได้นะครับสามารถใช้สารเดิมๆที่เรามีอยู่แล้วที่ไปใช้กับต้นฝรั่งนะครับ เราก็จะเอามาใช้กับมะม่วงได้เหมือนกันนะครับก็จะมาพ่นเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงพวกนี้มา เข้าทำลาย ยอดอ่อนมะม่วงของเราได้นะครับ ดังนั้นการป้องกันจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดคือ พ่นสารป้องกันแต่ถ้าเกิดใครทำแบบอินทรีย์นะครับก็สามารถใช้เป็นพวก น้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็กลุ่มเชื้อราเนี่ยเห็นเขาใช้กันนะครับแต่ว่ามันต้องมีเรื่องของความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องไปปรับใช้ ดูนะครับเพื่อให้ยอดมะม่วงของเราเนี่ยมันสามารถ ทนต่อการเข้าทำลายของแมลงพวกนี้ได้นะครับ ก็วันนี้เอาวิดีโอมาตอบคำถามกันประมาณนี้นะครับสำหรับที่ถามกันมาว่ายอดมะม่วงของเขาเนี่ยทำไมหงิกงอและเป็นจุดสีดำๆก็หวังว่าวันนี้น่าจะได้คำตอบกันแล้วสำหรับสมาชิกท่านนี้นะครับที่ได้มีการถามมาแล้วก็สมาชิกท่านอื่นที่เจอเหตุการณ์เหมือนกันนะครับก็เอาวิธีนี้ไปป้องกัน จำไว้ว่าเมื่อมะม่วงแทงยอดใหม่เราจะต้องทำการป้องกันนะครับเพราะว่าแมลงพวกนี้จะเข้าทำลายช่วงยอดมะม่วงเป็นยอดอ่อน นะครับจะเป็นของชอบของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นด้วงกินใบและ แมลงที่เป็นปากดูดตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็น ตัวแมลงที่มันมา กัดกินหรือว่าดูดกินน้ำเลี้ยงช่วงกลางคืนนะเพราะว่าไม่ได้ออกสำรวจแต่ด้วงกีดใบเนี่ยช่วงเย็นผมออกสำรวจจะเห็นตัวเต็มๆเหมือนที่ผมเคยถ่ายวิดีโอลงไปนะครับ ก็มาฝากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ